วันนี้เราจะมาทำเกี๊ยวหมูปูอัดจ้า
อันนี้คือหมูเด้งที่เราทำเองนะคะ
หลังจากที่เราทำหมูเด้งเสร็จนะคะ แล้วก็ใส่ถุงพลาสติก แล้วก็แพ็คใส่ตู้เย็นนะคะ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะออกมาเตรียมห่อนะคะ แล้วเราก็จะเตรียมปูอัดที่เราจะเป็นไส้ปูอัดไว้นะคะ นี่เราก็จะตัดตรง อ่า มุมถุงนะคะ เพื่อจะให้ทำการบีบลงไปในเกี๊ยวได้แบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะบีบประมาณไหน ไส้ก็คือเราจะใส่แบบไส้แน่นๆเลยนะคะ การบีบนะคะ เราก็จะกะประมาณว่าพอที่จะห่อเกี๊ยวได้นะคะ เราก็บีบไปเรื่อยๆนะคะพอใส่ไส้หมูเด้งไปแล้วนะคะ เราก็จะนำปูอัดนะคะมาใส่ แล้วก็ห่อเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่เราก็จะใส่ไปเรื่อยๆนี่เราก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็จะไปเตรียมลงไปต้มนะคะ ค่ะ เราก็เตรียมน้ำสำหรับที่จะไว้ต้มนะคะ เราก็จะต้มน้ำเดือดแบบนี้นะคะ ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ นาทีนะคะ เราก็จะเอาเกี๊ยวลงไปต้มประมาณนั้นเนาะ เราเอาลงไปเนี่ยเราก็รอดูนะคะว่าถ้ามันสุกเนี่ยเกี๊ยวมันจะเริ่มลอยตัวขึ้นมานะคะ นี่เกี๊ยวเราก็สุกแล้วนะคะ เริ่มลอยตัวขึ้นมาแล้ว นี่ก็ต้มไปประมาณสัก แปด นาทีนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็นำกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้นะคะ มาราดลง แล้วก็มากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของเราทำเองเหมือนกันนะคะ นี่ดูข้างใน แล้วราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด ซึ่งเป็นอะไรที่อร่อยมากๆเลย เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ